รงทองคืออะไร รงทองเป็นพืชชนิดหนึ่งในตระกูลเดียวกับมังคุด ส่วนที่ใช้ทำยาคือส่วนยางสีเหลืองจากลำต้น ยางรงทองมีรสเอียนเบื่อ มีฤทธิ์ถ่ายอย่างแรง สรรพคุณ ถ่ายอุจจาระ โลหิต และน้ำเหลืองเสีย รงทองอยู่ในพิกัดตรี คือยาตรีฉินทลมกา จัดเป็นยาถ่ายขนานเอก มีฤทธิ์อย่างแรง ใช้ถ่ายของเสียในลำไส้ ในตำรากล่าวว่ายาตำรับนี้ใช้แก้ธาตุลามกให้ตกไป สรรพคุณบำรุงธาตุ ขับลม แก้ไข้เพื่อเสมหะ ถ่ายโลหิต และน้ำเหลือง ตัวยาประกอบด้วย โกฐน้ำเต้า สมอไทย และรงทอง ตรีฉินทลมกา ยังอยู่ในยาธรณีสันทฆาต ซึ่งเป็นยาที่จะช่วยขับเถาดานอีกด้วย
ใส่ไปเลยนะ
ใส่จะสอง
2 ทุ่มแน่เยอะขนาดนี้
แม่เอ็นฝั่งไม่ค่อยเดี๋ยวเอ็นขึ้นมาเอ็น
เสร็จแล้วเราแบ่งครึ่งหนึ่งค่อยย่าง
เราแบ่งสองห่อได้ไหมคะครู
เตามันพอไหมอ่ะ
แบ่งห่อกับสองห่อก็เหมือนกันแหละ
ถ้าทั้งห่อมันจะไม่แห้ง
ใช้เวลาเท่ากันเหรอ
ไม่เอาน้ำออกดีกว่าไหมคะครูเอาน้ำไปใส่ในครก
คุณแยกได้เหรอ
เอาน้ำเนี่ยตักน้ำออก
เทออก
คลุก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 หน่อย
คลุกไปเลยไหม
ระวังระวัง
ลุกมาหน่อย
ครูคะในกรณีที่เราย่างแล้วมันไม่แห้งวันนี้เนี่ยเราสามารถไปย่างต่อในวันพรุ่งนี้ได้ไหม
เก็บขึ้นมาแล้วไปย่างต่ออย่างเงี้ย
ได้ครับแต่ที่เคยทำมาไม่มีใครกลับมาย่างต่อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ทิ้งไว้เลยบางทีทิ้งไว้บนเตาแต่คาเตาไว้เลย
ทิ้งแล้วก็กลับบ้านไปเลย
อุ้ยตาย
แล้วกลับบ้านไปเลย
โอเคได้ไหมครู
จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า
เอาใส่อีก
อันนี้
ใส่อีกก็ได้
เป็นรงทองที่ผสมน้ำมะนาวแล้วนะคะ
ใส่มะนาว
จะต้องผสมให้เป็นแบบข้นๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปย่างไฟโดยการห่อด้วยใบบัว7ชั้น จะเป็นใบบัวก็ได้ ใบขาก็ได้
เยอะเลยนะ
นะคะแต่ถ้าไม่มีจริงๆใบตองก็ได้ค่ะ
ไม่มีกองเชียร์บอกแค่ใส่
เป็น 7 ชั้น
ไม่หนูบอกแล้วว่าพอแล้ว
การห่อแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ข้างในเนี่ยมีความร้อนแล้วก็มี
ไม่เป็นไรก็ผิดไปแล้ว
ครูมีกับ
ไอน้ำอยู่ด้านใน
ไม่มันในนี้มันติดเนี่ย
มันนัว
ให้มันค่อยๆ
มันต้องทำไหม
มันต้องตำไหมอ่ะ
ยกขึ้นมา
ระวังนะ
ระวังกลิ่นด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวท้องเสีย ระวังท้องเสีย
ค่ะ ต้องให้มันกระจายกระจายนะคะอย่าให้ควันมัน ค่ะจะมีกลิ่นค่ะ
กลิ่นมันตอนนี้มันกลิ่นของใบบัวกลิ่นของไอ้ตัว ทองมันยังไม่ถึงเพราะมันอยู่7 8 7ชั้น
เจ็ดชั้น
หนามันหนาอยู่ครับ
อ๋อยังหนาอยู่ตอนนี้เป็นกลิ่นของใบบัวค่ะผู้รู้บอกเช่นนั้น7 ชั้นค่ะ7 ชั้น
จำไว้นะเวลาสอบก็ประมาณนี้แหละมีใบบัวกับใบอะไรใบหนึ่ง
ใบบัวกับใบข่า
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ เราจะย่างใช้เวลานานนะคะประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อที่จะช่วยให้รงทองเนี่ยสุกอันนี้เป็นการสตุรงทอง เพื่อนำไปใช้ในการปรุงยา หลังจากที่ใบบัวมันไหม้แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นการที่ ไหม้จนถึงส่วนของรงทองก็จะมีกลิ่นฉุน ยาของรงทองเนี่ยจะมี พิษด้วยนะคะ ดังนั้นคือต้องไม่ให้เข้าจมูกถ้าเข้าตามีโอกาสที่จะทำให้ค่า ตาพร่าได้ค่ะ
จริงๆอ่ะมันยังไม่กรอบนะ
อืม
นี่ไง
โอ้ยังไม่แห้งนี่
มันยังไม่แห้งเลย
ถ้าอย่างนี้เราสามารถห่อใบ
เพราะมันละลายไปหมดแล้ว
บัวเพิ่ม
ต้องเอาแบบนี้แล้วก็ไปปิ้งต่อ
ได้ไหมคะ
ต้องเอาไปปิ้งต่ออย่างเงี้ยเอาไปปิ้งต่อ
เอาใบบัวมาห่ออีกไหม
เพื่อนเราอยากให้สรุปเลย
มันจะเป็นแผ่นใช่ไหมคะ
ก็คืออันเนี้ยมันยังไม่แห้ง
เป็นน้ำอยู่เลย
มันยังไม่แห้งอันนี้ขนาดไม่ใส่น้ำมะนาวนะ มันยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าใส่น้ำมะนาวจะขนาดไหน คงตอนนี้ในน้ำมะนาวคงยังเป็นน้ำอยู่ อันเนี้ยยังไม่แห้งนะครับถ้าแห้งแล้วเนี่ยเขาต้องเป็นแข็งๆเลย
แล้วก็สามารถลอกออกจาก
สายๆมันจะเสร็จ
ใช่ใช่
แสดงว่ามันจะลอกออกจากใบบัวเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ลอกคือมันอาจจะติดอยู่เราก็ต้องแงะออกมาทำความสะอาดหน่อย
ทีนี้พอเวลาแงะออกมาเนี่ยค่ะมันจะติดไอ้ที่ดำๆเนี่ยเวลาที่เราจะมาใช้เราจะทำยังไง
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นใบบัว
อ๋อ
ใบบัวมีสรรพคุณทางยานะครับ
ค่ะ
แต่มันไหม้แล้วอ่ะมันเป็นอนุมูลอิสระ
ต้องเอาไปปิ้งต่อ
มันเหมือนกับไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้
เอานู้นมาดูเปรียบเทียบดีกว่าตาม
ไม่ออกเลยอ่ะ
จะเอานู้นมาเปรียบเทียบดีกว่าไหม จะได้จบ
ต้องเยอะกว่านี้ถ้าเรา
มันไม่มีอ่ะมันน้อยมาก
มันเหลือน้อยไม่รู้จะขูดยังไงอ่ะ
สงสัยว่าเขาขูดยังไงนะ
แล้วขูดยังไงอ่ะนิดเดียวเอง
มันต้องใส่เยอะกว่านี้หรือเปล่า
เนี่ย
โอ้
ถ้ามันใช้ได้มันจะเปลี่ยนสี
มันก็จะเปลี่ยนสีเนี่ยข้างนอกเนี่ยยังเป็นเลย
เป็นสีอะไร
เนี่ยเห็นปะ
อืม
แล้วเราก็ใช้จริงๆเขา
เนี่ยอันเนี้ย
มันนั่งลอกทุกชั้นขูดไม่รู้ว่าจะได้เหมือนกันเนี่ย
อันเนี้ยที่แห้งแล้วมีนิดหน่อยเองได้แค่นิดหน่อย
โอ้โถเอ้ยน่าสงสาร
น่าสงสาร
ไหนไหนได้อาจารย์
เนี่ย
ที่ใช้ได้
สีน้ำตาลเนี่ย
ใส่ได้แต่เป็นสี
เนี่ยมันยังไม่แห้งดีเลย เห็นไหม